ในยุคที่สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ คุณภาพคือหัวใจของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม VELIFE INNOVATION คือโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ได้รับมาตรฐานสากล พร้อมเทคโนโลยีการผลิตล้ำสมัย และทีมวิจัยที่มีประสบการณ์กว่า1ทศวรรษ
ที่นี่เราควบคุมคุณภาพตั้งแต่เริ่มคิดค้น และพัฒนาสูตรไปจนถึงมือลูกค้า
ด้วยการคัดเลือกวัตถุดิบที่ได้มาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด โดยทีมนักวิจัยและนักโภชนาการเฉพาะทาง
เพื่อให้มั่นใจว่าทุกส่วนผสมมีคุณภาพสูงสุด และตรงตามสเปควัตถุดิบที่ลูกค้าต้องการ
VELIFE INNOVATION ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยในทุกกระบวนการ โดยโรงงานของเรามีมาตรฐานระดับ GHPS HACCP ISO 22000 ฮาลาล
มั่นใจได้ว่าสินค้าที่ผลิตจากที่นี่มีความปลอดภัยแน่นอน
และนี่คือห้องวิจัยค่ะ เราคิดค้นสูตรใหม่ๆ ด้วยการวิจัยเชิงลึก เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ห้องเก็บวัตถุดิบ ที่นี่เราจัดเก็บวัตถุดิบอย่างเป็นระบบ เพื่อรักษาคุณภาพก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต
ห้องชั่งตวง ทุกส่วนผสมถูกชั่งตวงอย่างแม่นยำ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ ห้องผสม เอาไว้ผสมสูตรที่ลงตัว ด้วยเครื่องผสมขนาดใหญ่
ทำให้ผลิตสินค้าได้เป็นจำนวนมาก และมีคุณภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ
ต่อมาจะเป็นห้องบรรจุแคปซูล
ห้องตอกเม็ด ห้องบรรจุผงชงดื่ม ห้องบรรจุแผงบิสเตอร์
และนี่คือห้อง QC ที่ควบคุมคุณภาพ
ตลอดกระบวนการการผลิตทางเราตรวจสอบคุณภาพสินค้าทุกขั้นตอนอย่างเข้มงวด เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการนำส่ง
เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการ เพราะคุณภาพของสินค้าคือหัวใจของเรา VELIFE INNOVATION พร้อมเป็น partner ในการสร้างแบรนด์อาหารเสริมที่มีมาตรฐาน เพื่อให้คุณก้าวสู่ตลาดสุขภาพได้อย่างมั่นคง